สวัสดีครับเพื่อนๆใน episode นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ trick ความรู้ดีๆในการใช้งานคอมพิวเตอร์กันนะครับ เช่นเคยครับในครั้งนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการ backup ตัว driver ที่อยู่ในเครื่องที่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ให้พร้อมใช้นะครับเวลาที่เราติดตั้งตัวระบบปฏิบัติการในครั้งต่อไปเราจะได้ใช้ได้ง่ายๆนะครับในการอัปเดต driver ในการติดตั้ง driver เราจะได้ไม่ต้องยุ่งยากนะครับใน episode นี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการ backup ตัว driver ด้วย Driver Magician นะครับซึ่งตัวนี้นะครับจัดการ driver ได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับในตอนแรกนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะทำนะครับก่อนที่จะทำแล้วก็ทำการติดตั้งโปรแกรมให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการอัปเดตตัว driver ให้เรียบร้อยให้มันเป็นตัวล่าสุดนะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็มาทำการ backup driver ไว้ใช้งานกันได้เลยครับซึ่งถ้าเพื่อนๆ backup เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีโปรแกรมตัวนี้อีกนะครับกว่าที่มันจะอัปเดต driver เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นเป็นหลายเดือนหรือว่าเป็นปีกันเลยทีเดียวนะครับตัว driver นี่ก็จะสามารถที่จะใช้งานได้ตลอดเวลาที่เพื่อนๆติดตั้งระบบปฏิบัติการใหม่เพื่อนๆแค่ Enter ในการติดตั้งนะครับเท่านั้นตัว driver ก็จะมาเป็น driver ที่อัปเดตล่าสุดนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับตอนนี้ผมติดตั้งตัวโปรแกรม Driver Magician เรียบร้อยแล้วนะครับ
D. Driver Magician sixteen of forty.
นะครับผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วผม Enter เข้าไป
Driver Magician V five point four. Select all button Alt plus up.
ตอนนี้นะครับเวลาเราติดตั้งเข้ามานะครับปกติถ้ามันยังไม่เคยอัปเดต driver มันจะถามให้เราอัปเดตนะครับตรวจสอบ driver แล้วก็อัปเดต driver เรียบร้อยนะครับให้เราทำการสแกนแล้วก็อัปเดต driver ให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ผมก็จะแท็บนะครับลองพาเพื่อนๆดูกัน
Pane. Select all button Alt plus up.
อันนี้ก็จะ select all นะครับมันก็จะเลือกว่าเราจะ select พวก driver เลือก driver ทั้งหมดไหมนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆแท็บดู
Pane.
Pane ตัวนี้ก็มันจะไม่อ่านนะครับ
Options button.
Option ตัวนี้นะครับ
Live update button.
Live Update ก็คืออันนี้ก็น่าจะเป็น Online Update นะครับ
Uninstall drivers button.
Uninstall Driver ก็คือลบ driver ครับ
Update drivers button.
Update Driver ก็คือเราจะตรวจสอบการอัปเดตนะครับอันนี้ผมอัปเดต driver เรียบร้อยแล้วนะครับตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะไป backup กัน
Restore drivers button.
Restore Driver ก็คือ เราจะ restore driver ที่เรา backup ไว้นะครับ ลงติดตั้งในเครื่องนะครับ
Backup drivers button.
Backup driver นะครับ อันนี้ก็คือเราจะทำการ backup driver นะครับ
Pane.
นะครับ ก่อนที่เราจะ backup driver นะครับ ให้เรามาที่
List. Edit multi-line. The above is all non-Microsoft device drivers in your computer, which means they are not contained in Microsoft Windows operating.
นะครับ อันนี้มันก็จะเตือนนะครับว่าตัว driver ตัวนี้มันก็จะเป็นแค่การติดตั้งตัว driver เฉยๆนะครับ มันไม่ได้รวมถึงตัวระบบปฏิบัติการของ Windows นะครับที่มาด้วยนะครับ
Start backup button Alt plus S.
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Start Backup นะครับ Alternate S นะครับ Shortcut
Select all button Alt plus A.
นะครับ เราก็จะต้องมาทำการ select all ก่อนครับ
Space. Select none.
นะครับ พอเรากด Space Bar แล้วมันจะบอกว่า select none นั่นหมายความว่ามันเลือกทั้งหมดแล้วนะครับ เราแท็บลงมาครับ
Pane. Options button.
นะครับ มาเลือกที่ Option ครับ
Space. Options. Cancel button Alt plus C.
นะครับ พอ Option เสร็จแล้วมันจะมี Cancel ขึ้นมานะครับ ผมจะลองแท็บลงมาดู
OK button Alt plus O.
นะครับ ไม่โอเค
Pane.
มี pane
Radio button checked backup drivers to an auto setup package. Dot X. Radio button checked.
นะครับ จริงๆแล้วมันจะมีมันจะไม่อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมปรับมา
Radio button check. Radio, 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 radio button check.
อ่าผมจะเลื่อนลูกศรขึ้นไป ข้างบนครับ
Radio button checked backup drivers to a compressed file. Radio button checked backup drivers to folders. Radio button check. Radio button checked backup drivers to an auto setup packet. Combo box high collapsed. Medium. Low. None. Low. Medium. High.
โอเค
Radio button check. Combo box high collapsed. Radio button checked backup drivers to an auto setup package. Radio button checked backup drivers to a self-extractor. Dot X. Radio button checked. Radio, radio button checked backup drivers to folders. Radio button checked.
อ่าเพื่อนๆ พอแท็บลงมาตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลูกศรขึ้นอย่างเดียวนะครับ ถ้าเลื่อนลูกศรลงมันจะกระโดดไปที่อื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้หลักการพอแท็บลงมาตรงนี้นะครับ
Pane. Radio button checked backup drivers to folders. Radio button checked.
ปกติค่าเริ่มต้นมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ backup for uh, driver to folder อันนี้ใครต้องการที่จะได้ driver ที่มันยังไม่ได้บีบอัดอะไรเลยนะครับ ได้ driver แบบเพียวๆเลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็เลือกตรงนี้ได้นะครับ มันก็เวลาที่เรา backup มันก็จะถามว่าเราจะเอา driver ไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ไหนนะครับ เราก็จะต้องสร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อน อันนี้ผมเลื่อนลูกศรขึ้นครับ
Radio button checked backup drivers to an auto setup package. Dot X. Radio button checked.
นะครับ อันนี้มันก็จะบอกว่า backup driver to uh, auto setup package นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะเลือกตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเวลาที่เรา backup ไปเรียบร้อยแล้ว ครั้งต่อไปเราไม่จำเป็นที่ต้องไปติดตั้งโปรแกรมนะครับ เราแค่ enter ตรงตัว driver ที่เรา backup ไปมันก็จะทำการติดตั้งให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆฟังดูก่อนนะครับ เลื่อนลูกศรขึ้นไปนะครับ
Radio button checked backup drivers to a self-extractor. Dot X. Radio button checked.
Backup folder to self uh to self extractor นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ มันจะเป็นบีบอัดนะครับ การ backup แบบบีบอัดไฟล์ แล้วก็เราสามารถที่จะ enter นะครับ enter ไปแล้วมันจะแตกไฟล์ให้ แต่ว่า เราจะต้อง browse ไปหาตัวโฟลเดอร์ driver เองนะครับ ก็อันนี้ก็สำหรับคนที่พอที่จะมีความรู้เรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์การติดตั้งอะไรเพิ่มบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็จะใช้งานแบบลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับ
Radio button checked backup drivers to a compressed file. Dot zip. Radio button checked.
ผมเลื่อนลูกศรขึ้นมานะครับ backup to folder อ่า backup to
Radio button checked backup drivers to a compressed file. Dot zip. Radio button focus checked.
to compressed file zip นะครับ อันนี้ก็คือแบบ backup ไปเป็นแบบ zip file นะครับ เวลาเราจะใช้งานบางโปรแกรมต้องการที่ driver แบบ zip หรือว่าเราอาจจะต้องการที่จะบีบอัดไว้นะครับ
Radio button checked backup drivers to folders. Radio button checked.
ก็จะย้อนมาที่โฟลเดอร์นะครับเหมือนเดิมนะครับ โอเค ผมเลื่อนลูกศรขึ้น แนะนำให้เลื่อนลูกศรขึ้นนะครับ ไม่ควรที่จะเลื่อนลูกศรลง เพราะว่ามันจะกระโดดไปตัวอื่นนะครับ
Radio button checked backup drivers to an auto setup package. Dot X. Radio button checked.
นะครับ ผมก็จะเลือกที่ backup driver to auto setup package นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นผมแท็บลงมา
Combo box high collapsed.
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นคุณภาพของการ back backup นะครับของการบีบอัดนะครับ ก็จะมี
Medium, low.
มี low
None.
มี none
Low, medium, high.
medium high แล้วก็แนะนำให้เลือก high เลยนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วแท็บลงมาครับ
Cancel button alt plus OK button alt plus O.
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็เลือกโอเคไป
Space. Driver Magician V five point.
อ่าเสร็จแล้วแท็บลงมาครับ
Live update button.
แท็บลงมาอีกครับ
Uninstall drivers button.
แท็บลงมาอีกครับ
Update drivers button.
แท็บลงมาอีกครับ
Restore drivers button.
แท็บลงมาอีกครับ
Backup drivers button.
อ่าครับให้มาเลือกที่ Backup Driver ตัวนี้นะครับ กด Space Bar ไปหรือ Enter ก็ได้นะครับ
Space. Options button. Backup drivers button.
อ่ะ Space Bar ไม่ได้เอ็นลงผมลอง Enter ดูนะครับ
Restore dri- backup drivers pane. List. Edit multi-line. The above is all non-Microsoft device. Start backup button Alt plus S.
อ๋อ
Edit list. Edit multi-line. Start backup button Alt plus.
อ่ามาที่ Start Backup นะครับ เพื่อนๆ
Edit list pane. Backup drivers button.
ตัวนี้นะครับ Backup Driver ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ Backup Driver Button ตัวนี้ไม่ได้
Pane. List. Edit multi-line. Start backup button Alt plus S.
แท็บลงมาที่ Start Backup นะครับ เดี๋ยวอ่าเบื้องเบื้องต้นเราจะต้องไปเลือกที่ Start อ่าอ่า
Edit list. Pane. Backup drivers button.
เบื้องต้นเราจะต้องมามาเลือกที่ Backup Driver ตัวนี้ก่อนนะครับ
Pane. List. Edit multi-line. Start backup button Alt plus S.
แล้วก็มาเลือกที่ Start Backup นะครับ โอเค Enter ไปเลย
Driver Magician dialog. Please select the device drivers.
โอเค
Driver Magician V.
โอเค นะครับ มันก็จะบอกว่าให้ select ก่อนเมื่อกี้
Select a pane. Select all button Alt plus A.
ตรงนี้นะครับ มันเมื่อกี้มันยกเลิกการ select นะครับ เราแท็บลงมาที่
Select none.
select all นะครับ enter ไปให้มันบอกว่า select none ก่อนนะครับ หลังจากนั้น shift tab ขึ้นไป
Start backup button Alt plus.
นะครับ แล้วก็เลือกที่ start backup
Browse for folder dialog. Please select the directory where you want to save driver backup. Tree view. Level one is P C expanded thirteen of fourteen.
นะครับ ตรงนี้นะครับพอเลือก start backup มันจะให้ browse ที่ไปหาโฟลเดอร์ที่เราต้องการที่จะจัดเก็บนะครับ ผม
Level two local disk, C, local disk, D, expanded, ninety-one items.
ผมจะ browse ไปหาที่
S, level three Saint collapse, S, software, expanded, forty-one, D, level four D B T collapsed four of forty-one, D, driver collapsed five of forty-one, left expand, level five four, Blue Yeti Pro, Driver Magician three, drivers backup four of seven, level five.
โอเค ตรงนี้นะครับ ผมได้แล้วนะครับ จริงๆแล้วมันจะเป็นแบบให้เลือกแบบ Tree View นะครับ เพื่อนๆก็กดเลื่อนลูกศรลงมา แล้วก็เลื่อนลูกศรขวาในการเลือกโฟลเดอร์ที่เพื่อนๆสร้างไว้หรือเพื่อนๆต้องการ ก็หลังจากนั้นก็กด Space Bar
Space.
นะครับ เสร็จแล้วแท็บลงมาครับ
OK button.
เลือกที่โอเคนะครับ กด Space Bar ไป
Space. Driver Magician V five point four. Stop backup button Alt plus S.
โอเค ก็จะเริ่ม backup เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็เบื้องต้นเพื่อนๆก็ต้องอไปเลือก Option ก่อนนะครับ ไปเลือก Option แล้วก็ไปเลือกที่ Backup Button แล้วก็แท็บมาที่ Select All นะครับ Select All Driver พอถ้าเรา Enter ตรง Select All มันจะบอกว่า Select None นะครับ นั่นหมายความว่ามันเลือกไว้ทั้งหมดแล้ว หลังจากนั้นให้ Shift Tab ขึ้นไปตรง Start Backup มันจะให้ Browse หาตัวปลายทางที่เราจะจัดเก็บตัว driver ไว้นะครับ หลังจากนั้นก็พอเลือกได้แล้วก็กด Space Bar ในการเลือกเสร็จแล้วแท็บลงมาที่โอเค มันจะเริ่ม Backup ให้นะครับ เดี๋ยวเรารอดูผลผลผลงานนะครับ ผลลัพธ์ที่เรา Backup มานะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
Stop backup button focused Alt plus S.
อันนี้ผมใช้คำสั่ง N V D A tab นะครับ มันก็จะบอกว่า stop backup นะครับ N V D A tab นะครับ เอาไว้อ่านในตัวโฟกัสนะครับของ cursor ที่โฟกัสอยู่ปัจจุบันครับ
Stop backup button focused Alt plus S.
นะครับนะครับ ผมแท็บดูไม่มีอะไรนะครับนี่มันก็ไม่อ่านให้
Stop backup button focused Alt plus S.
นะครับ เดี๋ยวผมลองใช้ O C R ดูนะครับ N V D A R
Recognizing. Result doc. Stop backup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 .
อ่าประมาณ มีประมาณนี้ครับ
Stop backup button Alt.
<laughs> ก็ไม่มีอะไรนะฮะ
Stop backup button focused Alt plus S.
ก็รอไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ จนกว่าจะแล้วเสร็จนะครับ จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับขนาดของ driver ของเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้ขนาดนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเพื่อนๆในการ backup หรือว่าสำรอง driver แบบง่ายๆนะครับ ปกติเวลาเราลง driver นะครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันมันจะตัวระบบ Windows เขามีมาให้เขาเจอค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่าเราก็จำเป็นที่จะต้องอัปเดต driver บางตัวให้เป็นตัวล่าสุด เพราะว่ามันก็จะมีผลต่อการทำงาน การทำงานให้เสถียร การทำงานให้ smooth เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราอัปเดต พอเราติดตั้งตัว driver แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับในการ Backup Driver นะครับให้ใช้งานได้แบบอย่างง่ายเลยนะครับ ปกติเวลาที่เราจะมาติดตั้ง เวลาที่เราจะมาอัปเดต driver เราก็จะต้องติดตั้งทีละไฟล์ ติดตั้งทีละแพ็กเกจนะครับ แต่ว่าพอเรา backup ตัวนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะ enter ครั้งเดียว แล้วก็นั่งรอได้เลยนะครับ มันก็จะทำการอัปเดตทำการติดตั้ง driver ให้เราให้เป็นปัจจุบันได้เลยนะครับ
Stop backup button focused Alt plus S.
นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ
Driver Magician V five point four. Driver Magician V five point four. Pane. Pane focused.
นะครับ ก็อาจจะช้าหน่อยนะ ครับ เพราะว่ามัน
Driver, Driver Magician V.
ทำการบีบอัดแล้วก็ทำการเป็นทำการทำเป็นตัวไฟล์ Setup ด้วย
Pane focused.
นะครับ
Recognizing. Result backup driven. R S store driven. Uninstall driven. Live update. Live update. Live update. Uninstall R S backup driven. Update driven. Update driven. Backup driven.
นะครับ
Pane.
นะครับ
Driver Magician V five point four. Driver Magician V five point four. Pane.
นะครับ เดี๋ยวรอดู
Pane focused.
เดี๋ยวผมจะลอง alternate เอฟ สี่ ดูนะครับ
Desktop list. Driver Magician sixteen of forty.
น่าจะเสร็จเรียบเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวไปดู
Run dialog type the name D, D, tab, local disk, D, items view, Saint thirty-seven of one hundred S, soft, items view list, D, R, I, D, B, driver six of, items view list, fourteen B, Blue Yeti Pro B. Driver Magician three of twelve, drivers backup four, items selected, date, drivers backup one of one. Items view list, driver auto setup dot x not selected one of one.
ตัวนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
Driver auto setup dot x two of two. Driver auto install dot x one of two. Driver auto setup dot x two of two. Driver auto install dot x one of two.
นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูขนาดก่อนว่ามันเท่าไหร่
Driver auto install, no net attribute access mod of create size on disk, two hundred twenty-eight kilobytes, two hundred thirty-three thousand four hundred seventy-two create size on disk, two hundred twenty-eight kilobytes, drivers back, M S V B V M sixty, driver auto setup dot x three of three.
นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ
Driver auto setup dot, no net at x mod create size on disk, four hundred forty-nine megabytes, four hundred seventy, drivers back.
นะครับ มีทั้งหมดประมาณ สี่ร้อย กว่าเมกะไบต์นะครับ เพื่อนๆ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
M S, driver auto setup dot x three of three.
นะครับ เวลาที่เพื่อนๆต้องการที่จะติดตั้งก็มาติดตั้งที่มา enter ที่ Driver Auto
Driver auto setup dot x two of three. Driver auto setup dot x three of three. Scoundrel dot O C X two. Driver auto setup dot x three of three.
นะครับ ตรงนี้นะครับ enter ตรงนี้เลย มันก็จะทำการติดตั้งให้
Scum driver auto install dot x one of three.
Driver Auto Install x ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ได้เหมือนกัน
Scum driver.
นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ลองเอาไปใช้งานกัน ดู
Driver auto setup dot x not selected three of three.
นะครับ ลองเอาไปใช้งานกันดู ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆ ก็ช่วยประหยัดเวลาเพื่อนๆนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ